ปีนี้ก็อายุ 60 ละ มีปัญหาอยู่เรื่อยเลย พอเริ่มอายุเยอะขึ้น ปัญหาก็มีตามมา เป็นเบาหวาน แล้วก็พักนี้ก็แบบกระเพาะปัสสาวะเหมือนจะอักเสบ ฉี่ไม่สุด ฉี่ขัด กว่าจะเข้าห้องน้ำเสร็จทีโหทรมานค่ะ ทุกคนก็รู้นะ ไปหาหมอประจำเลย ต้องตรวจเบาหวาน แล้วก็มีกระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกละ พอเข้าห้องน้ำบางทีจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย มันทรมานนะ เข้าห้องน้ำก็นานกว่าเขา พอดีไปเจอตัวนี้มา กินไปเม็ดหนึ่งทำไมรู้สึกมันดีขึ้น พอกินถึง3เม็ด เอา ฉี่มันสบายขึ้น ฉี่สุด ฉี่อะไรเงี้ย ก็เลยกินมาเรื่อยเลยค่ะ พอหมดกระปุกที่2 พอดีหมอนัดตรวจ ไปตรวจค่าต่างๆ มันดีขึ้นน่ะ มากินตัวนี้มันช่วยเราได้มากเลยค่ะ กินแล้วก็ดีขึ้นทุกวัน อันนี้ก็สบายแล้ว ไม่ต้องมีปัญหาอะไรกับเขามั่ง ใช่ไหมอายุเยอะเนี่ย บางทีก็นอนไม่หลับ หลังๆกระสับกระส่ายแล้วเกี่ยวกับปวดฉี่ปวดอะไรด้วย พอตอนหลังกินตัวนี้โหหลับสบายเลยค่ะ ฉี่ก็ดีขึ้น นอนหลับก็ดี ไม่มีปัญหาอะไรเลย ตอนนี้แฮปปี้มากเลย ก็เลยว่าตัวเนี้ยดีมากๆเลย ก็ถ้าคนไม่รู้ก็อยากจะลองก็ลองดูนะคะ เนี่ยนี่ลองกับตัวเอง รู้สึกว่าได้ผลดีค่ะ ก็เลยตอนนี้ชีวิตดีขึ้น